สถานการณ์ภายในกัมพูชากำลังตึงเครียดอย่างหนัก หลังเกิดกระแสความหวาดระแวงภายในประเทศ เมื่อมีรายงานข่าวจากหลายแหล่งระบุว่า ทางการกัมพูชาและกลุ่มอำนาจความมั่นคงบางส่วน ได้เริ่มปฏิบัติการตรวจสอบและควบคุมตัวประชาชนของตนเอง โดยอ้างว่าเกี่ยวข้องหรือมีพฤติกรรมต้องสงสัยว่าเป็นสายลับไทย ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความไม่ไว้วางใจที่แพร่กระจายไปทั่วทั้งกองทัพ หน่วยงานรัฐและชุมชนชายแดนจนถูกเปรียบเทียบว่าเป็นการล่าแม่มด ครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์การเมืองกัมพูชา แหล่งข่าวด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปิดเผยว่า การจับกุมดังกล่าวไม่ได้จำกัดอยู่เพียงทหารระดับล่างเท่านั้น แต่ยังขยายไปถึงข้าราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนและประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะผู้ที่เคยมีความเกี่ยวข้องกับชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการทำงานหรือมีญาติพี่น้องอยู่ฝั่งไทยล้วนถูกเพ่งเล็งว่าอาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ บรรยากาศความหวาดกลัวได้แผ่ขยายอย่างรวดเร็ว หลายพื้นที่มีการตั้งด่านตรวจภายในประเทศ มีการเรียกสอบปากคำโดยไม่มีหมายศาล บางรายถูกควบคุมตัวโดยไม่แจ้งข้อกล่าวหาอย่างชัดเจน ครอบครัวไม่สามารถติดต่อได้ขณะที่สื่อท้องถิ่นในกัมพูชาถูกจำกัดการนำเสนอข่าวอย่างเข้มงวด ส่งผลให้ข้อมูลจำนวนมากถูกปิดกั้น และเกิดคำถามจากนานาชาติเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน นักวิเคราะห์การเมืองมองว่าปรากฏการณ์ล่าแม่มด ครั้งนี้สะท้อนถึงความเปราะบางภายในโครงสร้างอำนาจของกัมพูชาเอง โดยเฉพาะในช่วงที่รัฐบาลเผชิญแรงกดดันทั้งจากปัญหาเศรษฐกิจ ความไม่พอใจของประชาชนและสถานการณ์ชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน ความหวาดระแวงต่อศัตรูจากภายนอก จึงถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อควบคุมสถานการณ์และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ รายงานจากองค์กรสิทธิมนุษยชนระบุว่า มีผู้ถูกควบคุมตัวแล้วหลายสิบราย บางกรณีเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาที่ใช้โทรศัพท์มือถือสื่อสารกับญาติในประเทศไทย หรือแชร์ข่าวจากสื่อไทยผ่านโซเชียลมีเดีย ก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นการส่งข้อมูลให้ฝ่ายไทย ความคลุมเครือของข้อกล่าวหาทำให้เกิดความหวาดกลัวอย่างหนักในสังคมกัมพูชา หลายครอบครัวเลือกที่จะเงียบไม่กล้าแสดงความคิดเห็นหรือแม้แต่พูดคุยเรื่องการเมืองในที่สาธารณะ ขณะเดียวกันฝ่ายความมั่นคงของไทยได้ออกมาปฏิเสธอย่างชัดเจนว่า ไม่มีการส่งสายลับหรือแทรกแซงกิจการภายในของกัมพูชา พร้อมยืนยันว่าไทยยึดหลักสันติวิธี เคารพอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้าน และไม่สนับสนุนความรุนแรงหรือความขัดแย้งในทุกรูปแบบ แหล่งข่าวในฝั่งไทยมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาภายในของกัมพูชาเอง และการกล่าวอ้างถึงสายลับไทย อาจเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อจัดการกับฝ่ายที่เห็นต่างทางการเมือง ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อประชาชนตามแนวชายแดน การค้าขายหยุดชะงักด่านผ่านแดนบางแห่งมีการเพิ่มมาตรการตรวจสอบอย่างเข้มงวด ชาวบ้านที่เคยข้ามไปมาหาสู่กันอย่างปกติเริ่มหลีกเลี่ยงการเดินทาง เนื่องจากเกรงว่าจะถูกจับตามองหรือถูกกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐาน ความสัมพันธ์ระดับประชาชนที่เคยแน่นแฟ้นเริ่มสั่นคลอนจากบรรยากาศแห่งความหวาดระแวง นักวิชาการด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเตือนว่า หากสถานการณ์ยังดำเนินต่อไปโดยปราศจากความโปร่งใส อาจสร้างผลกระทบในระยะยาวต่อเสถียรภาพของภูมิภาค การใช้ข้อกล่าวหาเรื่อง สายลับต่างชาติ เพื่อปราบปรามภายในประเทศเป็นแนวทางที่เคยเกิดขึ้นในหลายประเทศ และมักนำไปสู่ความแตกแยกความรุนแรงและการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน ในโลกออนไลน์ชาวกัมพูชาจำนวนมากแสดงความกังวล แม้จะต้องใช้บัญชีที่ไม่เปิดเผยตัวตน บางรายตั้งคำถามว่าการจับกุมครั้งนี้มีหลักฐานชัดเจนหรือไม่ หรือเป็นเพียงการกำจัดฝ่ายที่ไม่จงรักภักดีต่อผู้มีอำนาจ เสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้สะท้อนถึงความไม่มั่นใจของประชาชนต่อระบบยุติธรรมและกลไกรัฐ ขณะที่สายตาของนานาชาติกำลังจับจ้องไปที่กัมพูชา หลายฝ่ายเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยข้อมูลอย่างโปร่งใส ให้สิทธิผู้ถูกควบคุมตัวในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม และหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยข้อกล่าวหาที่ไร้หลักฐาน เพราะท้ายที่สุดผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดไม่ใช่ฝ่ายการเมือง แต่คือประชาชนผู้บริสุทธิ์ เหตุการณ์เขมรล่าแม่มดจับกันเองอ้างเป็นสายลับไทย จึงไม่ใช่เพียงข่าวความมั่นคงธรรมดา แต่เป็นสัญญาณเตือนถึงวิกฤตศรัทธาภายในประเทศ และบททดสอบสำคัญของเสถียรภาพในภูมิภาค ว่าจะสามารถคลี่คลายความหวาดระแวงนี้ลงได้ หรือจะปล่อยให้ไฟแห่งความกลัวลุกลามจนยากจะควบคุม